Nichkhun เปิดใจหวังแฟนๆจะชอบงานแสดงเหมือนงานเพลง ไม่ทิ้งช่วงให้แฟนๆต้องคิดถึงนานค่ะ หนุ่มหน้าใสชาวไทยที่เป็นขวัญใจสาวๆทั้งเอเชีย Nichkhun Horvejkul ล่าสุดก็บินมารับทรัพย์ในฐานะพรีเซนเตอร์คนใหม่ของรถยี่ห้อดัง พร้อมให้สัมภาษณ์กับ Nine Entertain แบบ Exclusive ถึงผลงานชิ้นใหม่ที่ได้ข้ามไปเล่นหนังแดนปลาดิบ รวมถึงความคาดหวังกับหนังเรื่องแรกของตนกับค่าย จี ที เอช ที่เจ้าตัวเผยว่าทุ่มเทสุดๆเลยล่ะค่ะ
คาดหวังแค่ไหนแล้วครับก็ อย่างที่พี่เก้งบอกนะผมไม่สนใจว่าจะทำเงินได้ขนาดไหนนะครับ จะจะห้าสิบล้านจะร้อยล้าน แต่ว่าขอให้คนที่ดูหนังเรื่องนี้แล้วได้อะไรกลับไปแค่นั้นก็พอละครับ หนังของญี่ปุ่นนะครับ ก็ได้เล่นเป็นตัวประกอบเป็นแขกรับเชิญนิดนึงนะครับผมก็ออกมาเขาบอกว่าสิบห้านาทีประมาณนั้นก็เป็นอะไรประสบการณ์ใหม่ดีเหมือนกันครับ ละครเหรอครับก็คงต้องอีกสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังยุ่งอยู่ทางด้านเกาหลีกับญี่ปุ่นอยู่นะครับผมก็อยากแสดงอยู่เหมือนกันครับก็ขอให้ทุกคนช่วยเชียร์กันหน่อยครับ
ส่วนผลงานในเกาหลีนั้นนะคะ หนุ่มคุณก็เผยว่าหลังจากสิ้นสุดทัวร์คอนเสิร์ตเอเชียของ ทู พี เอ็ม ที่ฮ่องกงไปแล้วนะคะ เขาและเพื่อนๆก็กำลังซุ่มทำอัลบั้มใหม่ ซึ่งคราวนี้นะคะเราอาจได้เห็น ทู พี เอ็ม Go Inter ข้ามทวีปไป say hello แฟนเพลงตาน้ำข้าว เหมือนบอยแบนด์เกาหลีวงอื่นๆบ้างค่ะ
ภายในปีนี้น่าจะมีแผนการออกมาว่าจะไปไหนกันบ้างแต่ว่าจะไปไหนยังไม่ทราบเหมือนกันก็บอกเขาไว้แล้วว่าอยากไปยุโรปอยากไปนู่นไปนี่ก็เขาต้องวางแผนกันอีกรอบหนึ่งแต่ว่าถ้าได้ไปก็น่าจะสนุกดีครับ
ส่วนแฟนคลับ ทู พี เอ็ม ชาวไทยก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะเดือนหน้าพวกเขาจะ tag team พาเหล่าไอดอลเกาหลีเกือบร้อยชีวิต มาระเบิดความมันในคอนเสิร์ต Korean Music Wave in Bangkok ใครมีบัตรแล้วก็ไปเจอกัน เจ็ด เมษายนนี้ที่ราชมังคลากีฬาสถานค่ะ